สวัสดีครับผม วันนี้เราออกมาเล่นนะครับ เมื่อคืนนี่ไปฟังลำครับก็สิเป็นละหองละแหงละอองละแอง
เดี๋ยวตาลเอาลง
สภาพบ่ไหว
เดี๋ยวตาลเอาลง
ก็สิมีบรรยากาศครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆน้องๆ
น้องๆว่า
น้องๆขอบคุณค่ะ
พาเด็กๆมาเที่ยวนะครับเนาะ
ครับพ่อ
เนาะค่ะเนาะเนาะค่ะเนาะเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าตอนนี้เขาขอเออเป็นสายปีก่อนตอนนี้
พ่อจะไปเรือดำน้ำแหม
เขาบ่ไหวแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้เขาจะมาตัดผมไปโจ้ครับไอ้โจ้พันเขาจักสับแล้วไอ้โจ้
พันสามพันสี่แล้ว
โจ้โลกจำเท่าไหร่ล่ะบาท
ป้าดเพิ่งได้สองหมื่นเจ้าของ
สองมือนะครับผม
จะไปเรือดำน้ำ
ไหว
มึงเห็นมันในน้ำมัน
มือเอือนมึงมือเอือนมึงแสนคนเบิ่งมึงกล้าถ่ายมาล่ะ
เอาย่านหนังอ่ะว่าเอาเรือดำน้ำมาซื้อจับกูกูก็จับขึ้นแล้วมึงหูว่าพ่อกูเป็นผู้ใดนั่น
เอา ถ่ายถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย
พอมันเป็นไผ
โอ้ยเดี๋ยวไหวพ่อกูเพิ่นละจะกราบพร้อม
ส่องตาหน่อยบ่เกี่ยวเด้อ
ท้องเป็นพระบ่
พระ
ลากทอดแขนพอ
เดี๋ยวเขาไม่ได้รักได้ละก็ยืม
รักแค้นพ่อไปจำอยู่
จำบ่ได้ต้องเอาเมียมเขาไฟแนนซ์เด้
ส่วนสุดส่วนสุดอันรักเงินแม่ทั้งหลังตู้เย็นไปซื้อเหล้าซูมูกิน
เจ้าตัวนั้นเงี้ยใครบ่มีเพื่อนนะตามว่ามึงก็ถือโจ้สั่นละใจเลี้ยวระยำ
แม่เอาเงินไปล้างตู้เย็นลักเอาเงินแม่ไปซื้อ
มันนี่มาหลอจับผมเจ้าเดี๋ยวมันมากูยิงผมยาว
ถ้าถ้าแถวนี้ก็สิมีเรือยอดจอดอยู่แบบว่าเทียบท่าอยู่เพราะว่าเขามาท่านี่แบบ
นั่นแหละ ดมมอมเนี่ย
ผมปลอมตัวนี้
เงินแบบว่านี่แถวๆนี้เงินหลายเด้
ยาวๆย้ำถีบ
มีเรือส่วนตัวแบบว่าเขาจะเทียบท่าไว้เป็นเรือยอดเรือหางยาวเขาจะแถวๆนี้เขาจะรวยอีหลีเขา
บอกเอาอีหลีได้ค่ะ
เรือยอด
จะมีเรือส่วนตัวเด้
สิเด้
เรือยอด
คนเฮาธรรมดาว่าสามารถมีเรือได้
ทางเรียนผม
มึงพาไปเบิ่งเลี้ยยอดกันนะ
จ้า
อันนี้
ไปเบิ่งอยู่บ่
มันเป็นจั่งใดกูว่า
โอ้เมื่อไหร่อยากเล่นน้ำวะ
อันผู้สาวผู้บ่าวเขาสิได้จับมือ
คือสิซื่นดีวะ
เขาเอาพาสโตมาอยู่
จับมือดึงผมข่อยไหม
เออเดี๋ยวจักหน่อยจักหน่อย ก็จับผักกับบ่สุกยาแม่กินเนาะจะเป็นอีหยังเขาก็กินจังซี่แหล้วเฮามาแบบนี้เนาะบ่ได้สะดวกสบาย
ปลูกกินกันจับแล้วเขาก็บ่ได้ปลูก
เมื่อยจากหมาลำครับ มาฮอดก็มานอน
มาจากหมอลำบ่แม่น
แม่นหยังทางนั้น
กุ้งเอากุ้งมา
เอากุ้งบ่ทางนั้น
เนาะ
ได้แรง
พากันเอากุ้งมาสั่นครับทางนั้น
ได้แรงป้าประเด็พายเรือมาหลายปีอะเด้
เอามาสู้กินได้เด้อมาก้อยจักบาทนะกินมาจับเลยโอ้
ป้าปัญหาเสือแม่งพายได้อยู่
ฟาดเหงื่อแตกหมดเด้
โอ้บ่ธรรมดาเด้
โอ้ยอามเฮ็ดดีแท้วะมาเบิ่งอย่างเหนือของไอ้อามสเลอปีครับเป็นกลับมาถ่ายคลิปอีกแล้วอืม นี่ครับ เพิ่นไปสอนมาให้ซื้อนี่บ่ไอ้โอ้ยคนไทยน้ำใจไม่เคยเหือดแห้ง ดีอีหลีครับอยู่บ้านนอกเขาบ่ต้องซื้อครับ
ตัวน้อยๆนี่เขาปล่อย
มีหยังก็แบ่งกันครับ
ตัวน้อยเขาสิปล่อยเด้
ฮะ
นี่ตัวน้อย
ได้
นี่ว่าเบิ่งตัวน้อยมันว่าเบิ่ง
นี่
ประมาณเป็นล้านกว่าตัวเนาะบอกอีหลีบ่ได้บอกเลย
ป๊าด
นี่ตัวน้อยมันเขากินบ่ได้เด้นี่
ปล่อยไปอันนี้กินได้นี่
เซ่
นี่
โอ้ย
ประมาณแบบนี้เลยการปล่อยนี่
เซ่เซ่เซ่โจ้มึงเนี่ยกุ้งกุ้งน้อยบ่นี่
แมน
แม่ม
ไม่
ตอนนี้เขาปล่อยเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะไปเองนี่นั้นไปเองเลยใช่เบิ่งนี่ปึ๊บเต็มเอเล่
มันจะไปหาหมองมันแดดนะครับน้ำก็จะไปส้นอยู่น้ำหญ้าน้ำหยัง
นี่ครับนี่กุ้งน้อยมากุ้งน้อยแม่นเบิดเด้นี่กุ้งน้อยนี่
กุ้งเบิดบ่เนี่ย
แม่นกุ้งน้อยเบิดนี่
แม่น
เอาว่ามันฉี่ไข่น้ำ
กู
คืออันนี้เขาเอาบ่ได้นี่เขาต้องปล่อยให้มันใหญ่
ได้เท่าแรก โอ้พุ่นพุ่นสีซุ่มใหญ่ๆนี่
จังมาเอาซุ่มใหญ่นี่เขาก็เลือกเอาจังซี่ไหม
แม่นเรียกเรา
อืม
นี่เลือกเอาตัวใหญ่ๆมัน
ตัวตัวนี้
สมบัติเพิ่นบอกว่ามาเลือกเอาเนาะ
จังซี่
แม่น
นี่นี่จังซี่เลือกเป็นโตจังซี่ไป
มาสองรอบเพิ่นให้เพิ่นไปเอาไว้ให้กินซื่อๆนี่
เบิ่งอยู่ในถุงไอ้นุก
นี่พอดีก้อย
เต็มถุงนะครับเนี่ย
ก้อย
นี่
ถ้าเขาปล่อยไปนะ
ปล่อยได้ไปเลย
ปล่อยไป
กินไม่ได้ดอกเอาไปก็ได้
เนี่ย
ตัวน้อยมันตัวน้อยไม่ต้องปล่อยมัน
การปล่อยบางนะการปล่อยที่ไปเอเล่ได้ปะนี่ไปปะนี่มูเจ้า
มันบ่ออก
ออก
ฮะปลาบูหน่อยสิ
กูปล่อยเหรอ
ปล่อยแล้วไปสั่น
อืมพลิกพลิกแล้วโจ้
มันไปสอนเหยาะๆเน่นเนาะ
แม่น
สอนข้าวเดียวครับ
ไปเนาะ
มันมีเหยาะจำนี่กับพ่อแล้วครับพ่อก้อยแล้วเนี่ย
เมื่อนั้นเพิ่นเอามา มันบ่ได้เรียกอันนี้เรียกแล้วมีแต่ตัวใหญ่ๆเห็นบ่นี่นี่นี่อันนี้เรียกคือเรียก
เห็นเนาะ สารห่อครับกินง่ายๆหากินง่ายสบาย ติดน้ำนี่แห้งปืดแนวกิน
สำบายจังหน่อยก็มาอยู่ทางบ้านแห่งที่มวน
เอาให้
จังหน่อยไอ้จูสิบ่ยั่งครับผม
ตากล้องชิม
เอาไอ้จูไอ้นุกชิมก่อนอืมมาจากตัวดู
นี่นี่ตัวใหญ่เหลือแต่ตัวใหญ่เนี่ย
กุ้งก็สดกุ้งก็
นกนก
อืมให้ให้ให้มันกินนะ
ได้ไหม
ไม่สอบก็สดเลย
อืมสดแซ่บ
อืมกินสดได้ครับกุ้ง
อืมนี่
ผู้เฒ่าผู้แก่มันพากินแต่โดนแนวว่าแม่นหยังดอก
หวานเนี่ย
กินสดๆมันสิหวานครับกุ้ง
อือหือใส่เจียวเนาะบักพริกผมชูรสน้ำปลาแค่นั้น
อืม มุกเลยได้กินได้ไป
อืมเดี๋ยวกูเดี๋ยวมันกิน
เอา ไปจัดการไอ้แฮมเบาๆซิมน้ำกันนะ
อืม
มาจากตัวดู
อ๋อ
นะมาเบาๆกินน้ำได้น่ะ
หยิบเอาเลย บ่ต้องยักตัวหยิบเอาเลยพวง
เอาตัวใหญ่ๆตัวใหญ่
นี่
นี่
ใส่พร้อมนี่ก็คือเรียก
นี่กรุงครับ ไข่พร้อม อืมอืมหวานหอม ไป กลับ อืม
นอนอยู่บ้านหลุนหม้อโทรศัพท์
ค่าถุงเลย
ผง ผงชูรสข้าวคั่วใส่แล้ว
ผักหอมนี่เด้อ
ล้างดีเอาน้ำล้างหรือบนกล้างแล้วล้างแล้ว
เอาล้างแล้วอย่ามาหา อันนี้
อืมผักเอาเอาคือบ่ใส่หอมรวมไหม
ใส่หอมรวมในเด้อ
มีอยู่บ่
เหลือหลาย
ใส่บักหอมกัน
อืม ก้อยกุ้งคาถุงเลย
ตัวใส่สารเนี่ยนะ
บ่มีอุปกรณ์เนาะอุปกรณ์มีบ่ย้อนบ่มีเอาซะมีเอา
นี่ดิ เอาจักหน่วย
ใส่
เอาจักหน่วย
โอ้บัดนี้มากวากครับ
หมกกอก
บอกแค่หล่อน
เขากับบ่มี
เหลือที่ป้ามันต้องเหลือ
พี่ฟ้ามันไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้น
อืมนี่แหละก้อยโคโยตีครับ
จะเผ็ดเลยนกจะเผ็ดคักเด้อ
โอ้ ฮะ
พอแล้ว
บักหนึ่งบาเผ็ดเผ็ดบักหนึ่งบาเผ็ดอะ
บอกบัวซะอีก น้ำปลาให้หรอบ่
เดี๋ยวแล้วใจเย็นไหมล่ะชิมเบิ่งก่อนมันสิเค็ม
โอ้มีเขาเนาะ
ใส่ข้าวคั่วเยอะ
ทุกอย่าง
ๆอ่าจับไป
กูจะซิมนี่ฮะ
เอ้ยออกกันไหนกันนะอืม
ของมักได้นี่กุ้งเต้นนี่สัว
ป้ามากิน
น้ำปลาอีก
เนี่ย
ป้าป้า เว้ยป้าป้า
ป้าป้า
งามกินเอิ้นป้าป้า
อ่า
งามชวนบักปอบที่หาล้นมึง
ยั่วบ่
อื
ขาดยังขาดยัง
ม
อหย่าง
อืม
ขาดหลายอยู่
หึ
อหย่าง
ที่แปลหลายๆแบบ
นี่กรอยกรุง
หนึ่งบ่หูสองบ่หูจัก
น้ำน้ำน้ำ
เกมาเป็น
แบ่งมาอีกนะ
ห้าสิบบาทนะเกไปซื้อเลย
อีแบ่งให้ถุง กรอยกรุง
ไม่ได้น้อยเนาะ
อืม
สะเลยบ่ยามเขาได้เก็บ
อืม
แซ่บไปแล้ว
ถ้าบอกนี่ออก
อุ้ย
เพื่อจับบ่อน
มันเป็นยัง
อืมหวาน
แซ่บ
มันดินมันดินตัวหน่อย
โอ้ยผู้สาวจะได้มากินข้าวกินเนี่ยเนี่ย
โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมมักเรื่องกุ้ง
อ่ะขีบกุ้งขึ้นหน่อย
บ่ เอ้ยเต็นยาวๆ
เจนในปากดองแดงดองแดงเลย
จะมาเขาพิธีบวงสรวงผมด้วย
เป็นหยัง
ตัดผมด้วยกูมันก็ถึงงามปะ
พี่บวงสรวงอะจิตัดผมแล้ว
เขาจะบ่ได้ไป
จิตัดผมแล้วนะครับเนาะค่ะเนาะ
ร้านตัดผมอีหลีสิ
เฮ้ย เดี๋ยวคอยจัดให้แฮมบาร์เบอร์
แหมมันเครื่องกลางเด้อ
อืม
เฮ็ดให้กูว่างามกูไหมมันเด้
มันสิงามเด็จะได้มาตัดหัวครึ่งหนึ่งวะ
เอาพี่ฟ้าบ่ยำบ่
โอ้เด่นเด่นอืมอืม
หามหามหาม
พ่อน้ำแข็ง
อ่า
งามใส่พ่อพ่อ
ฟรีครับผม
งามสูตรบักปอดเด้
ว่าไรวะ
ยา
บักซาดชั่วบักซาดหมา
หึ
เอาไป
อันนี้ใส่ผักนาวน้ำบ่วะ
เออมันต้องมีบักนาวดิ
บ่มือเออหมองนาวอยู่เสมีบ่
เออบ่ใส่บักนาวสิ
บ่มีหมองนาว
ตายเมื่อไหร่
มาอยู่ว่ะ
มันบ่มี
เอ้ย
พอใส่ก็ได้ว่าจะนั้นเนาะกินไม่ซ้ำนี่นะไม่ซ้ำได้กินซ้ำนั่น
มันต้องเปรี้ยวๆนิดนึง
เอามาและกางเกงในไปจุ่มน้ำมาปั่นใส่
เออ
บักนาวต้องขาเสื้อ
พี่ป่า
เอากางเกงในไปจุ่มน้ำมาปั่นใส่แม่เพชรสม
อันนั้นมันขมบักขากมึง
มันมีบ่ครบเด้อครับท่านผู้ชม
เอา
มันบ่เป็นขมมันหืนเลย
ถ้ามีก็พอแห้งแล้ว
เก๊เก๊
ป้าผู้สาวบ้านนี่เป็นตาย่านเนาะ
เนาะตะปอบยังอายเจ้าเด้
สั่นได้ได้ได้
หลายครับเมนูอันนี้เมนูเพิ่นหามาให้ซื่อๆ
สี่คนมีแต่คนงามๆบางสี่ตัวทายเขาเป็นเขายังเขาสอน
เออเขาก็อยากเบิ่งคนงามแหละเนาะผู้ใด
อืม
เนี่ย
สิบ่มาคนงาม
ว่าเรากินหอดน้องอ้ำเนาะ
หนาก็จังปะปลาดุกอันต้นเกลือนบ่เอา
เอาหนูเกิดเห็นหนูเกิดส่วนนี้เหรอ
เขาไปส่งหมูเขา
อืม โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
มันแบบที่ซื่อๆเนาะ
ด้วยกัน
ขาดบักน้าว
เมืองจ้ะตักให้เมืองซื้อ
ไหว บ่
เป็นยานหมอ
จากไอ้มึงก็ซื้อบักกัน
สิได้ลูกเรียนสะดอกว่า
เครื่องคั่วตาลนี่พร้อมเสมอ
บ่แม่นหยังนี่สิรอสีม้วน
ต้องมีบักกอกเนาะ
ใส่บักกอกแค่สี่หน่วยเนาะ
อืม เนาะก้อยกุ้งใส่หมกกอกเนาะ
ฮะ
อิหยัง
ใส่บักพริกอีกบ่น่ะ
เป็นอิหยังท่าน
อืมบักน้าวบ่มีบ่เริ่มเอาอัน
กูบ่น่าท่าเขาเลย
กูแน่แล้ววันนี้
คือว่าไปทางพุ่นนอกกับมอมจะมาย้อนสอนไหม
ย้อนแสง
เออ
อีกแล้ว
นอนสอน
เบิ่งอีกแล้วอีเลวระยำหลวงหลวงพ่วง
เออ
ไม่ได้บอก
ชน อีชนบท
ถ่ายไปนำให้เมียไปนำ
sorry ค่ะ sorry
โอ้เฮ็ดกูแห้งคอ
โอ้ลืม
หลังจากที่บอกว่า เออหนึ่งพัน
ลืมมาอยู่ในกล่อง
หนึ่งหนึ่งพันซับแบบ
พี่ฟ้า FC คนแรกมาเลย
โจ้ ขยับมา
เห็นผลครับ เห็นผลบอ
ผูกตัวนอนนอนหัวทันซับแล้ว
แน่นอนน่ะ
ขอมิวสิก
ตัด ตัดตามคำขอ ตัดอีหลีนะครับนี่ ตัดอีหลี ตัดอีหลีนี่ โอ้ครึ่งผมเลย เมียเป็นคนไทยให้เพียงใดสัตว์เมียสัตว์ใหญ่
เอาเลย เอาเลย มึง เอาเลย เอาอีก ข้างหลัง ตัดคำว่าหีมึงตัดได้บ่ตัดคำว่าหีข้างหลังอะ
มันจะเป็นช่วงไหนไรโจบัดเนี่ย
นี่
โอ้ย ตัดผมได้พันหนึ่งครับทางนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นกไอ้นกตัดปะ
ตัดฟรีเดี๋ยว
เอาเครื่องนึงเอา
พ่อเนี่ยตัดฟรี
กล้าพันนะมึงกล้าทั้ง
สิตำมาหุ้งครับบัดนี้นี่พูดอย่างเนื้อครับบรรยากาศดีมาก
เก๋เก๋
ทางนั้นกับทางนั้นกับตัดผมกันซะเซลอยู่
ดาเขาวิน
ส่งกินดากบ่
ต้องกินดากจ้า แก้วผู้ใดนี่
บรรยากาศโคตรดีครับ นี่สิมีจักหน่อยเนาะครับเนาะเฮาก็สิบ่ได้ว่าเฮาบ่กินเนาะครับนะเฮาก็กินแบบธรรมดาเฮาก็มากันแบบ ในกลุ่มแค่นี้ครับบ่ได้มาบ่ได้ไปหาผู้ใดหลายครับ
มาเป็นความสนุก
ปกติก็อยู่ส่ำนี้ครับทวนทางนั้น
กากแมวลูกกินเม็ดเขาก็ได้
<laughs>
โอ้ยกินผมโจไปน้ำ
เบิ่งโคกเบิ่งโคกครับเบิ่งโคกโคกกับโคกเพื่อนดอกนี่สากก็เอาเอ่อ
ตัดเอาตัดเอา
ไม้ไผ่น้ำมันนี่แหละพยายามโซฟีมือตำหงดิ
ได้พี่ฝ่ามาจาก
โอ้ยมักโอ้ยโอ้ยบรรยากาศโคตรได้เลยอะถ่ายรูปงามเลยนี่เดี๋ยวถ่ายรูปให้อามกันครับ
ค่ะ พี่ฟ้าเป็นโซ่ฝีมือตำฮูแบบบ่ใส่โคกอีก เพราะว่าโคกมันหน่อยเนาะ
มันหน่อย
ค่ะเซฟอันรสชาติแซ่บๆคือจังยวนผู้พานละแงงเนาะค่ะเนาะ
หางงแงง
เยอะๆผางงแงง
ฟ้าฟ้าฟ้าอหย่างฟ้าละงง
อะไรเงี้ยกูไอ้โจครับ
เหมือนเดิมเปลี่ยนแค่สีผม
ซ่อนเด็กช่องกลาง
พี่ฟ้าเอ้ยสอนก็มีแต่สอนพลาสติกน้อยๆ
อันละเอามาพี่จะขวดเอาพริกซื่อ
แฮมเอามาหน่อย
สอรี่ครับ
โอ้ยหึ
ยัง
ไม่ได้เดทนะยายเทียมนะครับ
นี่ทรงผมรอ
เอาเปี้ยงนั้นมาก่อนละนี่เสียดาย
เอาทั้งคางนี่แหม่มันต้องเหมือนตุ๊กแตนแหม่นี่กูขี่ขาเนาะ
ใจทั้งนี้รถล่ะยังสีหอม
หลานเราหลานเราหลานเราเป็นบ้าแล้ว หลานเราเป็นบ้าแล้วไงเขาก็มีเขาก็มีหลานเป็นบ้าที่ซุ่มนี่ที่บ้า
น้ำตาล
น้ำตาลน้ำปลาน้อย
นั่นน้ำตาลพี่ฝ่ากระปุกยังไงมะเขือเครือมะนาว นั่นละค่ะ น้ำตาล ปิดแน่นๆ เปิดแน่น
ไปเบิดนี่บ่ค่ะ เบาหวาน
ๆอ่างแต่ว่าไก่โรงงานน้ำตาล เอ้าซ่อนอยู่ในหั่นพี่ฟ้าในกระปุกนะแม่โอ้ย
เออเลอะแล้ว
จัดไปตามมักเผ็ดเปรี้ยวหวาน
เสียงสองว่ะ
คันอาทิตย์มีเชียงสอง
เอามันก็ต้องเป็นแบบนี้ไง สู้สิกูบอกกุกโลกเจกเลขนะหมอเอซี่กับจากเฮียตัวเนาะ
สูตรเก่าเขาตัวนี้
บอกก็เปลี่ยนเปลี่ยนกับจังหนึงบอกก็เอซี่กับจังหนึง
พอน้ำกูมวนๆเด้อ
<laughs> มียิงตาเฮ้ยคือสวยเนาะป้าเก๋แสงสวยเลยเก๋
ฮะ
อ๋อยังไงอุ้ยอยากถ่ายรูป
วันนี้เขาสิไปเล่นน้ำเนาะ
ไปงมหอยแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวถ่ายคลิปของ
เดี๋ยวเดี๋ยวขนขน
รถสายค่ะ
ว้าเป็นหยังนี่ตาล
อ้วเอาล่ะบ่ได้หันเด้ออีฟิวหัน
ไม่ได้หันก็เอาเทให้จนเบิดเนาะเบิ่ง
ให้เอ้ยคัน
เบิ่งแฮม
อ่า
มันบ่แม่นบักพริกแดงเนาะ
อืมได้กันได้กัน
มันบ่เปรี้ยวบ่หวานเนาะใส่อีกเนาะเปรี้ยวหวานจังน้อยเนาะ
จัดไปเลยค่ะ นี่เด้ปักพริกขัวเขานี่เด้
โอ้มันสิเข้ากัน
พริกเผา
ยำฟ้าตำแซ่บบุญ
แซ่บ
อันนี้ปลาซิวป่ะนี่
เมียนคุณอะป๊าด
จะบาทนี่
มีตั้งงามเอา
จะบาทนี่
ให้แม่ไปสองร้อยเออจังไปแบ่งกันอยุพุ่น
บ่ให้แม่ให้มันแล้วเทียเดียว
บัวบัว
ได้ไหนพอดบ่
เออไหนน้อยญาติเขามาให้กินน้ำมันไหนน้อย
ว่ามันแปลมาครับก็เลยสื่อน้ำเพิ่นนี่ครับได้แล้วโอ้ยหมกไปซิวหมกไปซิว
ป๊อดมึงงามคักเอาผมมีว่าขี้ดินเนาะพวกเนี้ยพุ่นอะ
งามครับ
เมียน
ปลาซิวเกี่ยวบ่แม่นว่าเขาจะเอิ้น
เมียนไปชิวงามงามเอาน้ำแข็งมาใส่บ่ม
แบ่งให้เขาอีกแน่
แม่จะไปมก
ผู้ฟังเอ้ย
เรียบร้อยครับมือนี่ตัดผมเรียบร้อย
อ้ายเอ้ยถือตัดผมมาแล้วเด้อ
จงใหม่อยู่
ทางหนึ่งก็พอแห้ง
เรียบร้อยครับเก็บเก็บของเรียบร้อยครับทำความสะอาดเดี๋ยวเพิ่นก่อนครับกลับบ้านครับบัดนี้
แป
อืม
ผู้ใดไปไหนไหมพี่บ่า
จุดจบคือเนื้อย่าง
อวสาน
ไม่กินไม่กิน
อะไรนะ
นั่งดูเฉย
โอเค
โอเคอืม